ย โอ้ย ฟ้าเอ้ย ฟ้าฮ้องโยง ละยืนห้อยโค้งข้างโกบซองแน่ละนาย เมื่อบัดนี้บุญเอ้ยบุญ บุญบ่มีพี่บ่เห็นยังน้อง เอาเสียงฮ้องส่งสายลมเด้อยาย โอ้ย โอ้ย ละนาง ขอบคุณเจ้าภาพเจ้าศรัทธาหลายๆ เด้อ กะย้อนเพิ่นมีกำไลน้ำหอมหลายสันเด สาธุ ได้เฮ็ดบุญสุนทาน อันนี้ดอกยายเอ๋ย เป็นจะได้เนาะพี่น้องท้องถิ่นดินอีสาน ผู้เคยชมผลงานของสีมูลน้องน้อง หลายนิทานและเคยก้อง หลายทำนองที่เคยเด่น หลายหูตาที่เคยเห็นหมอลำเฮาอยู่ ที่ขอเจ้าทั่วอีสาน ละเพิ่นยังว่านั่นเด้ ข้าสิลงมันไหลลงเต็มแกงอีแม่ ข้าสิแลงฝนฟ้ากะบ่มี แม่นสิดีข้าสิห่าง ผัวเมียกันกะได้ห่าง ข้าสิจางแม่นเอาเกลือใส่ไว้ปานนั้นกะบ่ฟัง ข้าสิยังแม่นมาข้าความตายกะบ่ฮอด ข้าสิจอดอยู่นิ่งสิดึงไปกะบ่ไป ข้าสิไหลคือน้ำ โอ้ย ตันคู่กะล้นปอง คันว่าข้าสิโฮมาห้ามกะเดาดัง ข้าสิสั่งแม่นมาเว้าหลายความเอ้ยกะบ่เชื่อ ข้าเป็นผัวเป็นเมีย แม้นสิอยู่ฟากฟ้า ยังโง่โกงเข้าใส่กัน ขอสวัสดีท่านผู้มางานน้อยหรือใหญ่ ขออภัยบนพลาดพลั้งหลังหน้าคู่สู่แนว สินไซน้อยมาฮอดแล้วมาขอกราบคารวะ ยาวกูเตเน่งสีพร้อมมาส่งองค์เจ้า กับทั้งสาวหรือเฒ่า ทารกาน้อยหนุ่ม รักษาไว้คุ้มหมอลำบ้านนอกหมู่เฮา รักษาไว้เจ้าสืบต่อถึงหลานแน่เด้อ เมืองอีสานของเฮาดอกเก่าเดิมดาวาน ศิลปินเป็นของขาดแดนตำนาน ข้าวเหนียวอ่อนบ้านบ่เหลืองเมืองบ่ฮ้อน อย่าไหลทอนแม่นปล่อยมือ ให้ซอยเชียร์ซอยซื้อเอาความม่วนออกมาขาย มีงานเป็นงานตายส่งเสริมไปจ้าง อาสูบสุจริตสร้างบันเทิงเอ้ย นั่นสาบซื่อ มือถือไว้ ไฟส่องหน้าให้ลงป่าดอกมวลมัน ให้ซอยย่อซอยปัดอย่าไว้วันไปใส่แล้ว วัฒนธรรมไทยภาคอีสานกะแดงนี้ ละสินใส่มาขอสีประเพณีอย่าเหยียบย่ำ อย่าสู่ลืมหมอลำ เมืองอุบลเด้อพี่น้อง ให้ย่อย่อง แม่นซอยกันเด้อยายเอ้ย โอ้ยลานาง อาสวดให้ลูกหลานแน่ เป็นมรดกตกทอดจากปู่สังกะสา ย่าสังกะสีเฮาเนาะแม่เนาะ นี่ล่ะ เมื่อมีลูกศิษย์ก็มีอาจารย์ครับพี่น้อง มื้อนี้เอาคุณแม่มุกดาเมืองนคร ถ้าความจริงก็คือคุณพี่มุกดาเมืองนคร <laughs> มาลำอันผู้ม่วนๆ หน้าใหญ่ๆ ล่ะพี่น้อง โอ้ย อ่อนซ้อนเบิ่งแต่หน้าก็คุ้มค่าแล้วพี่น้อง มุกดาเมืองนคร สาวงามงอนแห่งดงบักอี อยู่เมืองมุกดาหารครับ เมียของพ่อใหญ่ปอสลาดออกมา ได้หน้าใหญ่ครับพี่น้องเอ้ย <laughs> หน้าสาวของสินไซน้อยนี่แหละ พี่น้องครับ นี่แหละจักหน่อยสินไซน้อยก็บ่ลำหลายดอก เพราะว่ามันหลายคน เดี๋ยวนี้พระเอกนางเอกกัน